มาสนุกกันต่อกับรายการลูกทุ่งสิบทิศศึกท้าชิงแชมป์อาชีพช่างเสริมสวย ตอนนี้เราได้ช่างเสริมสวยลูกคอดีทั้งสองคนนั้นก็คือ คุณนิ้งและคุณใบเตย เพื่อหาคนที่ชนะและสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์จะเป็นใคร ไปลุ้นกันต่อได้เลยครับ
ลูกทุ่งสิบทิศครับรอบท้าชนแชมป์นะครับยังคงอยู่กับอาชีพช่างเสริมสวยแชมป์เก่าเราหกสมัยน้องโม และผู้ท้าชิงที่เข้ารอบในรอบนี้นะครับสองท่านน้องนิ้งและน้องใบเตย น้องนิ้งเลยค่ะเป็นไงฮะอยู่ในวงการช่างเสริมสวยมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อ ประมาณ สาม ปีค่ะ
สามปี
ใช่ค่ะ
ถือว่าน้อยไหมประสบการณ์
สำหรับหนู หนูถือว่าก็ยังน้อยอยู่ ถ้าถ้าอยู่ใน
อืม
สาม ปีนี้สำหรับ สำหรับหนูก็คือยังน้อยอยู่ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าอยู่จริง ๆ แบบเก่งจริง ๆ น่าจะประมาณ ห้าหก ปี ประมาณนั้นเลยใช่
ขึ้นไปเนาะ น้องนิ้งตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบสองก็ยังเพิ่งเพิ่งจบมาไม่นานเลยนะ
จบ
เพิ่ง
เอ่อ ใช่ กำลังจะจบ
กำลังจะจบอ๋อกำลังจะจบเลยหนูเป็นช่างอะไรคะ
อ๋อกำลังจะจบ
เป็นช่างแต่งหน้าค่ะ แบบว่าสไตล์แบบว่าแฟนซี
เป็นเป็นอะไรมากมีแต่งผีมีแต่งอะไรอีก
แต่งผี แต่ง เอ่อ แต่งสัตว์ค่ะ แล้วก็มีแบบว่าทำหนวด แปะหนวดปลอม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แล้วแต่งแต่งผีเนี่ยแต่งแต่งยังไงแต่งผีอย่างพี่แต่งผีแต่งต้องทำยังไง
เออ จริง ๆ พี่โหน่งไม่ต้องแต่งก็ได้นะ เพราะว่า
เหรอ
น่าจะเหมือน อยู่ <laughs>
เห็นไหม
ตั้งแต่หันมาแล้วเราเนี่ย
เออ มีรูปนะพี่โหน่งมีรูปมีรูปมีรูป
ฮะ อ้าวขอดูหน่อยฮะอ้าวขยับนิดนึงครับน้องนิ้ง
ลองดูฮะอ่าเป็นสไตล์แฟนซีคุณผู้ชมครับเป็นงานอีเวนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่งสวยมากเลยนะเนี่ยเป็นวงวง
ยังยัง โชว์ไฟก่อนรายการเราโชว์ไฟก่อนเออมาแล้วมาแล้ว
เออ
โอ้นี่มันโดนอะไรมาวะเนี่ย
โดนฟัน
เหรอ
<laughs>
โดนฟัน
โอ้โห
โอ้นี่
อะไรที่มันจะเป็นแผลเนี่ยหนูใช้อะไรอ่ะ
อา มันก็จะมีซิลิโคนเทียม แล้วก็หรือว่าถ้าเกิด <tsk> งานรีบ ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็สามารถใช้ทิชชู่ก็ได้ค่ะ
อ๋อหุยอันนี้น่ากลัว
อะไร อา อันนี้ก็จะเป็นผี
ใส่คอนแทคด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็เสริมความน่ากลัวเข้าไปอีก
เออ
เห็นไหมคะว่าจะมีแบบว่ามีความแผลว่ามันช้ำมันสด อะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวแตกซิลิโคน
เออดูน่ากลัวจริง
อะไรตรงเนี้ยค่ะ
น่ากลัวนะ
ๆนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอะไรน้องซีตกใจเลย
ก็มาปุ๊บแล้วหันมาเห็นแบบว่าไม่ยังคออย่างงี้คิดว่าแบบว่า
กำลัง
เออ
กำลังคิดอะไรอยู่เลย
เออ
ว่าแล้วเชียว <laughs> ว่าแล้วเชียวเห็นตั้งท่าแล้ว
เออ
อันนี้ก็คอขาดอีกแล้ว
อันนี้จะเป็นครูให้โจทย์มาว่าเป็นแบบว่าเป็น ผีฝรั่งผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผีฝรั่งโอเคมีมีฝีมือนะนี่อายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเองนะ
เก่งมากเก่งมาก
เออเอาแล้วอย่างนี้เวลาคนเขาจะ จะติดต่อหนูแต่งหน้าแฟนแฟนซีแต่งหน้าผีอย่างนี้แล้วคนจะไปติดต่อหนูงานอะไรอ่ะ
เอ่อติดต่อได้ทางเพจก็ได้ค่ะ
คือถ้ามีงานอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ่ะติดต่อที่ไหน
อ่าทางเพจอ่านิงนิงกี้เฮอร์เมคอัพค่ะ
อ๋อ
ในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็มีทั้งไอ
อย่างเงี้ยเท่าไหร่หน้าหน้าหนึ่งอะเท่าไหร่อย่างเงี้ย
หน้าหนึ่งก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ แล้วแต่ประมาณ สองสามพัน
เออ
ไม่ไม่แพงมาก
สองสามพัน
น้องนิ้งพี่ถามหน่อยแล้วนอกจากแต่งเอฟเฟกต์แบบเนี้ย
ค่ะ
มีแต่งปกติได้ไหม
ปกติก็ได้ค่ะ เป็นงานทั่วไปงานแต่งหน้าโขนแต่งหน้ารำก็แต่งได้ค่ะ งานรับปริญญาหรือว่างานทั่วไปก็รับ
ก็รับเหมือนกันอ่าก็ติดต่อได้ที่เพจนี้
ใช่ ค่ะ
นึกว่าจะมาอีกแล้ว
ทำไมคิว ไม่มาไม่มีเออก็
โอ้สองสามพันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
กำลังดีเลยไม่แพงมากไม่แพงมากเผลอๆถูกไปด้วยเพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันต้องใช้
โอ้หน้าเดียวก็อยู่แล้ว
skill ในการแต่งเนาะ อ่าน้องใบเตยคะฝั่งนู้นเขาแต่งแต่งเอฟเฟกต์ของหนูก็คือทำอะไรคะ
ของหนูทำผมค่ะ
ทำผม
อืมทำผม
ดัดดิจิตอลดัดเกาหลี
ดิจิตอล
เป็นยังไงอ่ะพี่
ค่ะก็เป็นการดัดผมที่แบบว่าใช้เทคนิคของการยืดมาดัดอีกทีหนึ่งนี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
แล้วนั่นสายอะไรระยงระยางคืออะไรฮะ
เออทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
เป็นไฟฟ้าค่ะเป็นแกนไฟฟ้า
แล้วไฟดูดเขาทำไง
อ้าว
ก็
ก็ตายสิ เดี๋ยวนะ
ตา
น้องใบเตยคือมันจะมีแผงอยู่ข้างบนใช่ไหม
อันตราย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวกันความร้อนด้วยเป็นแผ่นกันความร้อนไม่ให้ลูกค้าร้อนค่ะ
อ๋อคือผมเนี่ยจะขึ้นเอาขึ้นไปเหมือนตากผ้าเลยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ไอ้แผงอยู่ข้างบนแล้วก็รับรับไฟมาก็เก็บไฟไว้ที่ข้างล่างใช่ไหม
เก็บไฟไว้ที่แกนค่ะแกนดัดเราจะมีแกนดัดกลมๆใส่ผมไว้ค่ะ
โอ้โห รอ
เอออ๋อดัดเสร็จจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็คือตื่นมาสวยเลย
อ๋อ
ค่ะไม่ต้องเสียเวลาม้วนผม
ได้นะพิธา
เออเนาะ
ไม่แพงด้วยนะพันห้าร้อยเอง
ถูกมากถูกมาก
เออ เออว่ะ
เออเออเออไปที่ไหนคะน้องใบเตย
เออ
เอ่อร้านอยู่สุโขทัยค่ะชื่อร้านใบเตยซาลอนค่ะ
อ่าไปวันหัวหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน
ค่ะ
ทำสีไหมคะ
ก็ถ้าลูกค้าอยากทำก็ทำค่ะที่ร้านทำสีด้วยค่ะ
แต่ว่าหนูจะเก่งเรื่องการทำ
ดัดผมค่ะทำสีก็
ดัดดิจิตอลเคยไหมหนูเคยดัดดิจิตอลไหม
ลองจากดัดค่ะ
ยังไม่เคยดัดดิจิตอลค่ะเคยดัดไม้นวดอย่างเดียวก้านมะยม
ม้วนๆเอา
ใช่ค่ะ
ไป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 ไหนก็ไปไป
<laughs> เอา
เออ ดัดก้านมะยมอะไรของหนูอ่ะมาทั้งสองท่านครับรอบนี้อ่าต้องมาแข่งกันนะครับระหว่างช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์กับช่างทำผมนะฮะต้องมาประชันกันกับเพลงนี้ครับเมียบ่ได้แต่งของคุณสิริพรอำไพพงศ์ครับเชิญครับ
คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวเก่ บ่ได้ใส่ มันด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ก็ยังบ่ฮู้
เรือนหอคือห้องเช่า พยานฮักเขา มีเพียงรูปคู่ ยอมอายเท่าใดอยากให้คิดดู ยามอายเจ้าชู้ อยากให้ฮู้ว่า
เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่าเมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวหรืออายมีใคร ก็มีน้ำตาอยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมไม่กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา หักเดียวให้น้อง แน่ น้องสาวเป็นโสดทะเบียนสมรส บ่มีบ่แค่ เพียงแค่สองเฮาเป็นคู่ฮักแท้ เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา
เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลืออายมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกันในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา หักเดียวให้น้อง แน่ น้องสาวเป็นโสดทะเบียนสมรส มี บ่แค่ เพียงแค่สองเฮาเป็นคู่หักแท้ เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา
เอาละ
เอาละ
แม่
สบายใจแล้วเนาะรอบแรกไหม
เออผมรู้สึกว่าดีกว่ารอบแรกนะ
เออ พอได้อยู่ค่ะ
เออน้องน้องนิ้งเป็นไงคะ
ก็หายตื่นเต้นไป ดีกว่ารอบแรก
เออนิดหนึ่งนิด
หน่อยค่ะ
หายไปเยอะไหมหายไปเยอะไหมร้อยหนึ่งหายไปเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งนะ อืม
สี่สิบแล้วกัน
โอ้
เออก็ยังไม่หมดแต่ก็ยังตื่นเต้น
เออ
ยัง
อยู่เรายัง
ยังตื่นเต้นอยู่นะ
ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่าก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
รู้สึกได้ ดีขึ้น แต่ใบเตยดูนิ่งมากดูสบายสบายตื่นเต้นไหมคะ
ก็นิดหน่อยค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
แล้วหนูล่ะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อุ้ยตายตายดูชิลนะวันนี้ดูชิวๆไงไม่รู้สบายสบาย
ไอ้คู่นี้เหมือนไม่ถูกกัน
นี่ก็ดูชิวๆอ่ะวันนี้ อภิธราเลยครับท่านแรกเลยเชิญครับ
ค่ะก็ทำให้เห็นถึงเขาเรียกว่าการควบคุมจิตเนาะเวลาที่เราร้องเพลงเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสมาธิซึ่งซึ่งดีขึ้นดีขึ้นทั้งนิ้งและใบเตยนะคะ แต่เห็นคนที่นิ่งมากกว่าก็คือใบเตยนั่นแหละคือจะร้องแบบแบบสบายสบายวิธีการร้องเพลงแล้วทำให้คนฟังคนดูไม่อึดอัดจะต้องเป็นแบบนี้สองคนจะมีความแตกต่างเรื่องของเสียงคนหนึ่งจะมีเสียงที่ค่อนข้างจะออก ชัดเจนแหลมนิดนึงอีกคนหนึ่งจะเป็นเสียงนุ่มๆนิ่มๆนะคะแต่ก็ก็รู้สึกได้ถึงถึงความรู้สึกของเมียบอกได้แต่งทั้งสองคนเลยนะคะแต่ก็ยังมีความก็เรียกว่าในรายละเอียดที่เราคงจะต้องมาพิจารณา แล้วมีอยู่แล้วค่ะในใจว่าใครที่มีรายละเอียดที่มากกว่าและจะได้มีโอกาสไปสู้กับแชมป์ค่ะเก่งมากค่ะเก่งทั้งสองคนเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณพิทราครับพี่แจ็คครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ดีขึ้นเลยนะดีขึ้นเห็นเห็นนะดีขึ้นเห็นเห็นน้องนิ้งเนี่ยมีของอยู่แล้วเหมือนที่บอกนะครับ เพลงเนี้ย ใส่ได้เยอะกว่าเพลงที่แล้วเยอะเลยเห็นชัดเลย ว่าเป็นคนที่มี skill การร้องที่ดีส่วน น้องใบเตยก็ดีกว่าเพลงที่แล้ว มาตรฐานก็ยังคงคุม คือความมีสมาธิเนี่ยน้องใบเตยเนี่ย คุมได้ดีกว่าน้องนิ้งนะตามภาพรวมนะที่ผมมองนะครับนะครับ แต่ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ดีขึ้นกว่าเพลงที่แล้วทั้งคู่
อืม
นะครับสูสีมากๆครับผม
ครับขอบคุณพี่แจ๊คครับ
คุณครับ
ครูสลาครับเชิญครับ
เราเห็นชัดเจนนะครับว่าพอหัวใจนิ่งผลงานมันก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็รวมไปถึงสามารถเอาต้นทุนตัวเองมาใช้งานได้คุ้มมากขึ้น วันนี้ถ้าเทียบสองคนเนี่ย มันได้เปรียบคนละอย่าง ถ้าเสียงมีน้ำหนักพลังดียังเป็นนิ้งอยู่ แล้วก็ลูกคอก็เหมือนไหลมาเอง แต่ว่านิ้งก็เจอปัญหาว่า เหมือนทุกอย่างมันดีขึ้น แต่มันบอกเสียงไม่ให้สั่นไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องเพิ่มชั่วโมงบินลูกแต่น้ำหนักหมัดพลังเสียงหนูได้เปรียบ หนูได้เปรียบใบเตย ส่วนใบเตยนั่นแหละเขาเด่นมาตั้งแต่รอบแรกแล้วว่าโดยองค์รวมเขาคุมมันได้ แล้วก็สามารถเล่าอารมณ์ให้เราได้รู้สึกได้ เสียงเพราะนุ่ม ยิ่งมาเล่าในฐานะเมียบ่ได้แต่งนี่ดูเหมือนว่าจะไปกับเพลงได้ดีอารมณ์เพลงก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ปัญหาของใบเตยอย่างที่ครูทักตั้งแต่รอบแรกก็คือมันมีการออกเสียงบางคำที่มันดูรู้สึกว่ามันมีจริตเกินไปไปซ่อมตรงนี้ แล้วใบเตยจะจะได้ความสมบูรณ์มากกว่านี้นี่คือภาพรวมครับคนหนึ่งได้น้ำหนักหมัดอีกคนหนึ่งได้ความเนียนครับ
ขอบคุณครับกรรมการทั้งสามท่านครับ
ครับ
รอบนี้ครับเราต้องการผู้ผ่านเข้ารอบหนึ่งคนซึ่งต้องได้รับการโหวตจากกรรมการสองในสามเสียงครับหนึ่งในสองท่านนี้จะเป็นใครเสียงที่หนึ่ง ครูสลาครับ รอบนี้เหลือสองท่านครับคุณผู้ชมครับ คนแรกที่จะได้คะแนนจากกรรมการไป จะเป็นใครครับ
ใบเตยครับ
น้องใบเตยหนึ่งเสียงจากครูสลาครับ น้องนิ้งยังมีโอกาสนะครับและเสียงที่สองพี่ทราครับ รอบนี้ถ้าพี่ทราเลือกน้องใบเตย เข้ารอบเลยนะครับสู่รอบชิงชนะเลิศเจอกับน้องโมเลยแต่ถ้าเลือกน้องนิ้งไปตัดสินกันที่พี่แจ็คครับ
ใบเตยค่ะ
ใบเตยครับ
น้องใบเตยสองเสียงจากกรรมการครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคแล้ว ครับ
พี่แจ็คครับ เลือกใครครับ
อ่าถ้าเป็นผมผมก็เลือกใบเตยครับ
เช่นเดียวกันซึ่งเหตุผล
เช่นเดียวกัน เขาคุมอ่าคุมโทนคุมเสียงได้ดีกว่า control เสียงได้ดีกว่า
อืม
อืม
อ่าข้อผิดพลาดน้อยกว่า
ครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบคือน้องใบเตย
ยินดีด้วยครับ
อยู่ก่อนนะคะ
อ่า
น้องนิ้งขาจริงๆแล้วหนูก็มีความสามารถแน่นอนแต่ว่าที่กรรมการบอกเรื่องของความตื่นเต้นเป็นอย่างนั้นไหมครับวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ นิ้งขี้ตื่นเต้นด้วย
อืม อืม
ก็เลยอาจจะประหม่าไปบ้างค่ะ
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงคะ
ก็ ตื่นเต้นมากแล้วก็ทำการบ้านมาก็ต้องบอกตัวเองเลยว่าทำการบ้านมาไม่ได้ค่อยได้แบบเยอะเท่าไหร่แล้วก็
อืม
มีความผิดพลาดเยอะมากเหมือนกันค่ะเดี๋ยวนิ้งจะเอาตรงนี้ไปพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
เยี่ยมยอดมากเลยแล้วถ้ามีโอกาสกลับมาไหม
อืม
กลับมาแน่นอนค่ะ
มั่นใจกว่าเดิมไหมคะ
มั่นใจกว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคจะรอเลยนะคะเอาฝากร้านนิดนึงค่ะ
ก็ท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Ninky Her Makeup นะคะทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ได้เลยนะคะ
ไม่ใช่แต่งเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะครับแต่งหน้าปกติได้เลย
อืม
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณน้องนิ้งมากค่ะที่มาร่วมรายการขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ น้องใบเตย
นี่ นี่เราผ่านเข้ารอบนะครับเนี่ย
เออ
ไม่ดีใจอะครับ
ดีใจค่ะ
เออแต่หนูเป็นคนแบบนิ่งๆแบบว่านิ่งเลยหรือว่าจริงๆข้างในแล้วมันคุมอยู่
เออ เออดูเฉยๆ
ก็กรี๊ดอยู่ข้างในอยู่ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆใช่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ
อืมเป็นไงเข้ารอบเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวไปเจอกับแชมป์แล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ยิ่งตื่นเต้นไปอีกค่ะ
อืมคิดว่าวันนี้จะสามารถเอาแชมป์มาได้เก้าอี้นี้จะเป็นของหนูเนี่ยคิดว่าทำได้ไหมวันนี้
ก็ ห้าสิบห้าสิบ อยู่ค่ะ จะพยายามให้ดีที่สุด
ห้าสิบห้าสิบ อ่ะโอเคน้องโมเจอแชมป์เก่าเลยมา
กันครับ
ได้เลย
เนี่ยคู่นี้ก็สูสีจริงๆนะ
สูสีเรื่องเสียงเหรอฮะ
น้ำหนักครับ
โอ้ไม่ใช่หรอกเขาเป็นคนแบบว่าไส้ใหญ่ทั้งคู่
ล้มยากตรงนี้ล้มยากแน่
เออล้มยากล้มยากยิ่งทางเขาน่าจะทางเดียวกันนะ
น่าจะทางเดียวกันนะ
น้องโมเมื่อกี้ฟังเสียงน้องใบเตยแล้วเป็นไง
ค่ะเสียงพี่ใบเตยเป็นคนเสียงสวยค่ะแล้วก็ชอบชอบเสียงชอบเสียงแบบนี้เพราะตัวเองเป็นคนเสียงไม่สวยเป็นคนเสียงแหบๆใช่ค่ะ
อืม แหบแหบ ห้าวห้าวอ่าคิดว่าเป็นไงเขาจะสามารถที่จะเอาเก้าอี้
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่เลยเหรอ ไม่เลยไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้ค่ะ
ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้
คือโมนี่จะห่วงเก้าอี้มากเลย
เออไม่ให้อ่ะโอ
ไม่ให้ค่ะ
ไม่รู้แหละว่าวันนี้จะสามารถรักษาเก้าอี้ไว้ได้หรือจะโดนขโมยไปก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาตัดสินกันระหว่างน้องโมและผู้ท้าชิงน้องใบเตยเดี๋ยวกลับมาในลูกทุ่งสิบทิศครับ
และก็เป็นคุณใบเตยที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปท้าชิงแชมป์กับคุณหมอช่วงหน้าเก้าอี้แชมป์จะสั่นสะเทือนหรือไม่มาเอาใจช่วยทั้งสองคนไปพร้อมกันครับ